พาไปชมความคืบหน้า งานหล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ บ่าวbungkanจะพาท่านผู้ชมไปดูความคืบหน้า งานหล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นสะพานนะครับท่านผู้ชมทำเป็นสะพานลงในน้ำโขงเลยนะครับเพื่อที่จะ เอาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเกี่ยวกับงานหล่อเสานะครับขนลงไปในลำน้ำโขง สะพานก็ทำอย่างหนาแน่นเลยนะครับมีแต่เหล็กเป็นเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับทั้งดุ้นเลยนะครับ สะพานเหล็กนะครับ ทอดยาวไปนู้นในลำน้ำโขงนู้นเลยนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายก็ทำสะพานน่าจะสิ้นสุดตรงแมคโคร ที่มองเห็นไกลๆนู่นนะครับสำหรับฝั่งประเทศไทยนะ ฝั่งลาวก็ไม่มีสะพานนะครับท่านผู้ชม ฝั่งประเทศลาวไม่ทำสะพานเหมือนกับฝั่งประเทศไทยเพราะว่าเขามีเสาต้นเดียวในลำน้ำโขงคงจะใช้แพเอาหรือยังไงนะครับ ฝั่งประเทศไทยมี3ต้นนะครับฝั่งลาวในลำน้ำโขงมีต้นเดียวเองนะครับ ใกล้ความจริงแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้ต้นนี้ก็จะอีกต้นหนึ่งนะครับกำลัง จะก่อเป็นเสาแล้วล่ะนะครับต้นถัดไปนั้นก็จะเป็นต้นที่2นะครับสำหรับฝั่งประเทศไทย เรา รถแมคโครอยู่ไกลโน้นก็จะเป็นต้นที่3นะครับ น่าดูน่าชมครับกำลัง น่าดูเลยงานทำเสาสะพานไทยลาวในลำน้ำโขงช่วงนี้ น้ำก็แห้งลงนะครับ แต่ก็ขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับน้ำ ก็เป็น เพราะน้ำทะเลหนุนขึ้นมาก็เลยทำให้น้ำโขง สูงขึ้นนิดหน่อยๆก็ไม่เป็นไรไม่กระทบสำหรับงานก่อสร้างนะครับท่านผู้ชม บ่าวbungkanก็อยากจะดูทุกวันนะครับ แล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ตามไปกับบ่าวbungkanด้วยนะครับว่างานหล่อเสาสะพานไทยลาวเป็นยังไงนะครับ ก็กำลังทำเป็นฐานนะครับตรงรถแมคโครก็จะเป็นต้นหนึ่งของเสานะครับ ช่วง และเราน้ำโขงนี่ห่างนะครับก็บอกว่าห่างกัน เยอะเลยเป็นร้อยเมตรเลยนะครับแต่ละเสาแต่ละต้นร้อยกว่าด้วยนะครับ เขาทำเป็นสะพานโยงสะพานแขวนนะครับ ไม่เหมือนกับมุกดาหารนะมุกดาหารไม่เป็นสะพานโยงสะพานแขวนนะ สะพานธรรมดานะครับ แต่บึงกาฬนี่เป็นสะพานโยง สะพานแขวนเหมือนกับ สะพานพระราม 9อะไรนี่นะครับท่านผู้ชม เอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเสริมก็เลยลดหย่อนเรื่องเสาลงไปนะครับไม่งั้นโอ้ยเสาสะพานในลำน้ำโขง 5-6 ต้นเลยแหละนะครับ คลิปนี้เพื่อ แฟนคลับนะครับสำหรับท่านที่อยากจะดูการปฏิบัติงานในลำน้ำโขงว่าเขาทำกันยังไงหล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงนะครับพิธีการและขั้นตอนการทำยังไงก็เลยเอา คลิปนี้มาฝากให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับ งานริมโขงฝั่งโขงในลำน้ำโขงก็ทำเสาสะพานนะครับแต่ว่างานข้างใน นะครับเป็นอาคารด่านก็กำลัง ทำเสาขึ้นมาเหมือนกันนะครับสำหรับด่านข้างในบ่าวบึงกาฬก็ไม่ได้เข้าไป รถเข้ายากลำบากก็เลยไม่ได้เอาคลิปนั้นมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน อันนี้ก็เข้าง่ายออกง่ายหน่อยอยู่ริมกับฝั่งโขงนะครับ เป็นสะพานนะครับท่านผู้ชมสะพานเหล็กลงในน้ำโขงเลยนะครับ มีนาเมษาพฤษภาก็คงจะ ทำเสร็จละเสานะ หรือยังไง เป็นเสาเหล็กนะครับท่านผู้ชมเสาเหล็กวิธีการเขาก็จะกดเสาลงไปลงไปลงไปแล้วก็เอาราวมาวาง นะครับ โอ้กว่าจะได้มาเป็นสะพานนี่ก็ใช้เวลาไม่ใช่น้อยนะใช้เวลานานนะครับ สุดท้ายก็มาสิ้นสุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสุดตรงนี้เลยตรงที่รถแมคโครจอดอยู่นี่นะครับสำหรับเสา ตัวสะพานฝั่งประเทศไทยนะครับ เอาบรรยากาศล่าสุดๆเลยมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับพี่น้อง เฉลิมฉลองวันตรุษจีนด้วยนะครับ ตรุษจีนนะครับพี่น้องไทยเชื้อสายจีน วันนี้ วันไหว้พรุ่งนี้วันเที่ยวยังไงประมาณนี้แหละครับวันที่1นะครับ ปีหน้า นะครับก็คงจะไปไกลกว่านี้นะครับ67ว่าจะเปิดใช้งานก็ว่ากันไปก็คงจะเสร็จตามสัญญานะครับไม่เสร็จก็คงไม่ได้นะครับงานเขาก็เห็นบอกว่าคืบหน้าไปล้ำหน้าไป 4% วันนี้โอ้ก็คงเป็นไปตามเป้านะครับท่านผู้ชม สำหรับฝั่งประเทศลาวเขาไม่ได้ทำสะพานนะครับเขาทำเอาเรือเอา ใช้แพนะครับใช้แพเขาก็ต่อเป็นฐานเหมือนกันนะครับฐานปฏิบัติการของเขา นะครับ วิธีการก็ใช้ท่อขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมกดลงไปในน้ำ แล้วก็เอาตัวรถ เจาะ หย่อนลงไปเจาะขึ้นมานะครับ วิธีการเจาะเสาสะพานในลำน้ำโขงนะครับ หอมปากหอมคอนะครับท่านผู้ชมดูกันแบบยาวๆนะครับงาน ความคืบหน้างานก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่5นะครับ บึงกาฬปากซันเหล่านี้แล้วนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทำข่าวครับท่านผู้ชมครับ